เปลี่ยนปัญหาเป็นพลังค่ะ ทุกคนเกิดมาย่อมมีปัญหาในชีวิตจริงไหมคะ ปัญหาเพราะว่าทุกคนก็จะมีทั้งสุขและทุกข์ เวลาเราทำงานมันก็ย่อมเกิดปัญหาขึ้น เมื่อปัญหาเข้ามาในตัวเราหรือว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นกับชีวิต ขอให้เรานิ่งสงบใจ แล้วก็คิดว่าปัญหานั้นคือบททดสอบ ปัญหานั้นคือบทเรียนที่จะทำให้เรานั้นเข้มแข็งมากขึ้น ทำให้เรานั้นเก่งมากขึ้น เพราะถ้าเราผ่านปัญหาไปได้ เราจะรู้สึกว่าเรามันยอดเยี่ยมจริง เรามันสุดยอดมาก เห็นไหมคะ ว่าปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราสามารถที่จะเรียนรู้แก้ไขและแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ โดยเราเปลี่ยนความหมายใหม่ เปลี่ยนจากปัญหานั้นเป็นบทเรียน เป็นโอกาสดีๆที่เราจะต้องได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ถ้าเราเรียนรู้ศึกษาและพัฒนามากขึ้น เราลงมือทำเรื่อยๆ มันก็จะเก่งขึ้น เช่น ถ้าเราทำคอนเทนต์ไม่เป็น เราก็ไปเรียนรู้ไปศึกษา ไปเรียนรู้ศึกษาและลงมือทำ เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆ อะไรก็ตามที่เราโฟกัส อะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆสม่ำเสมอ สิ่งนั้นมันจะเติบโต มันจะ เข้มแข็ง มันจะเชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญมากขึ้น นั่นแหละค่ะ เราอยากเก่งเรื่องไหน ให้เราฝึกทำแก้ไข ถ้าปัญหาเข้ามา ปัญญาเราก็เกิด ปัญหามาเราเรียนรู้ศึกษาแล้วก็แก้ไขมันได้ มันจะสร้างพลังงาน ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง และเป็นบทเรียนให้เราได้เป็นอย่างดี ให้เราเขียนเลยว่าทุกปัญหาเราผ่านไปได้เสมอค่ะ ชีวิตของเราทุกคนมีปัญหาอยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่โฟกัสที่ปัญหา แต่เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ เราบอกว่าปัญหาคือบทเรียน แค่นี้เราเปลี่ยนความหมายใหม่ ปัญหานั้นมันก็จะเป็นเรื่องจิบจิบจริงไหมคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครูถาจากเพจครูถา พลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานค่ะ